สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวที่เดิมค่ะ ช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมนะคะ กดติดตามด้านล่างเป็นกำลังใจให้บิวกันด้วยนะคะสามนอยหรือว่าฮานอยค่ะ บิวเชื่อว่าหลายๆ คนรอแน่นอนนะคะ วันนี้ขยี้กันไปเลยค่ะ 7 และ 5 นะคะ 7 และ 5 ค่ะ 2 ตัวค่ะทุกคนเจาะกันไปเลยค่ะ 73 ค่ะ 79 นะคะ และ 74 ค่ะ 59 53 และ 56 ค่ะ 3 ตัวค่ะทุกคนเจาะกันไปเลยค่ะ 735 นะคะ และ 2 7 8 ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ 2 ตัวนะคะ 73 79 74 59 53 และ 56 ค่ะ ส่วน 3 ตัวค่ะ 735 และ 278 นะคะ แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอา 2 ตัวที่บิวให้ไปวิ่งรูด 19 ประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน LINE แอดรวย8 VIP ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน